คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ k คือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอยหวยลาวสตาร์ของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์แอดก็เพิ่งเอามาลงเป็นครั้งแรกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนำอาจารย์ กรกาฬสินธุ์ก็มาคอมเมนต์บอกได้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะไปหามาลงให้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์กันเลยค่ะพี่น้องฮานอยงวดประจำวันที่6 ตุลา 2563ค่ะ3นอยพิเศษปกติพิเศษ วิ่งลูด6ชุดตัวเลขชุด2ตัวก็มี6ชุดด้วยกันค่ะก็มี62 65 68 63 67 69แล้วก็มีชุด3ตัวอีก4ชุดเนาะค่ะก็มี8 6 2 9 6 5 8 6 3 9 6 7อาจารย์ กรกาฬสินธุ์ค่ะอันนี้คือของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมให้เลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งหวยลาวของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์กันต่อเลยค่ะ6 ตุลา 63ลาวสตาร์ VIP วิ่งลูด0ชุดตัวเลขก็มี01 03 05 02 04 06แล้วก็มีชุด3ตัวอีก3ชุดเนาะค่ะก็มี501 502 506กรกาฬสินธุ์ค่ะอันนี้คือลาวสตาร์ VIP ของอาจารย์ กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์ กรกาฬสินธุ์ค่ะที่แบ่งปันเนาะค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อให้โชคให้หมานค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ